ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับหวยรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับตัวเลขแนวทางที่ผมได้มานะครับสำหรับงวดที่แล้วก็ไม่ทำ เอฟ ซี พี่น้องผิดหวังนะครับก็เข้าหนึ่งเจ็ดบนนะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับก็เข้าสามตัวตรงๆนะครับเมื่อวานนะครับให้หนึ่งกับสามนะครับก็มาสอง สาม ห้า สอง ห้า สามเต็มๆนะครับสำหรับแนวทางก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขที่ผมได้มานะครับสำหรับเลขที่เด่นผมได้มานะครับสายวิ่งสายรูดเน้นรูดหนึ่งกับเจ็ดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เม็ดเดียวฟันอยู่ที่หนึ่งนะครับสำหรับเม็ดเดียวนะครับสำหรับหนึ่งก็จะเจาะสี่คู่นะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สี่ หนึ่งแล้วก็ห้า หนึ่งนะครับ สำหรับเจ็ดก็จะมีสี่คู่เหมือนกันนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ห้าแล้วก็เจ็ด หกนะครับสำหรับเด่นเจ็ดสำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับเด่นๆก็จะมีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับแล้วก็ห้า เจ็ด สองแล้วก็สี่ สอง เจ็ดนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับ